หมูหมู
ถูกอ่ะ
ปิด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 ทหารเหรอ
นกหวีดถูกนกหวีดนกหวีดอะถูกอันนั้นมาไง
โอ้โหแล้วทำยังไงอะเนี่ย ตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตก
เนื้อ ส้นสูง
อุ้ย
บอกว่า มาจากดาวดวงไหนเนี่ย This is me หรอ
โอ้ยเดียวมากตอบได้อ่ะ
ผิด
พริน
ถูก
เย่ถูก
มาถึงไม่พูดเลยพี่คุณท่าเลย โอ้ยมันยากอยู่นะอันเนี้ย อะไร
ที่ที่ลืมเพลง
เลิศ
ฮะ
ถูกเหรอ
ถูกเอตันพี่อุตส่าห์พยายามจะเล่นให้มันดูยากอ่ะเอตันก็ทำให้มันดูง่ายอ่ะ
ผมเป็นพี่คิดนานมากเลย
มันเป็นดาวิโอกรือไม่รู้อะ
เอ้ย
มูมูไหม
อันนี้จักรจันทร์ปะอะไรอีปันปันอะ
เบลเล่ผิด ปิงอะไรนะเมื่อกี้
มูมูใช่ไหมครับ
ผิดครับ
ตาลอยด้วยเหรอ
มีใครนอน
วรเดช
ใครนอนกรนหรือเปล่า
ถูกไหม
ถูกโอ้โหเอด้าเก่งมากเลย ไอรีไม่ไม่รู้เรื่อง
แล้วพี่แน่ใจนะว่าพี่ไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับวรเดช
หนึ่ง สอง สาม
หมดคำถามที่ได้ค้างคาใจเพราะเธอ ตอบแล้วทุกๆคำถาม